สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรตี๋รถสวยนะครับ ผมนายเทพประสิทธิ์ประภาเมคานุพัฒน์หรือเฮียตี ตีมียยะกันลันนะครับ โปรดฟังขั้นตอนการเลือกซื้อรถมือสองอย่างปลอดภัยนะครับ อย่างแรกนะครับ ท่านจะต้องซื้อกับโชว์รูมที่มีความมาตรฐาน อย่างเต็นท์ตี๋รถสวยของเรานะฮะระบุในสัญญาซื้อขายชัดเจน ข้อหนึ่ง หากรถที่ท่านซื้อไปตรวจพบว่าพลิกคว่ำมาไม่ไม่แท้ ชนหนักมา ตัดชัสซีมา หรือน้ำท่วมมา เราสามารถรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบุในสัญญาซื้อขายชัดเจน และสองนะครับ ต้องมีการรับประกันเครื่องยนต์ ช่วงล่าง เกียร์ เฟืองท้าย ฟรีทั้งค่าแรงและค่าอะไหล่ ในระหว่างที่รถท่านเข้าซ่อมแซม เรามีรถไว้คอยบริการทดแทนให้ท่านได้ใช้ครับผม เรายังมีศูนย์บริการแนะนำลูกค้าเพื่อให้ใช้รถอย่างมีประสิทธิภาพ และที่สำคัญการจองรถและจัดไฟแนนซ์ที่เต็นท์ตี๋รถสวย ไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวครับ เตรียมเอกสารมาและมาจัดไฟแนนซ์ได้เลยครับผม ในการที่ผมดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี เพราะผมเคยมีประสบการณ์ในการซื้อรถยนต์มือสองมาก่อน สมัยก่อน เตี่ยผมเคยซื้อรถยนต์มือสองให้ผม เพื่อมาใช้ในการประกอบธุรกิจ ผมต้องขับไป ซ่อมไป ทำให้ธุรกิจของผมไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ผมจึงเข้าใจหัวอกคนซื้อรถยนต์มือสองเป็นอย่างดี ผมจะไม่ให้ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับผม เกิดขึ้นกับลูกค้าอย่างแน่นอนครับผม อย่าลืมนะครับ รถสวยรถดีมีรับประกัน ต้องตี๋รถสวยเท่านั้นครับผม